สวัสดีค่ะ ดิฉันอนัญญาคบุตรค่ะ
และดิฉันณัฐนินสาภูสรันฤทธิ์ค่ะ วันนี้ESAN LMI REPORT ตอนที่ 5 เราทั้งคู่จะมานำเสนอ 5 อาชีพที่มาแรงในยุค New Normal และสถานการณ์ตลาดแรงงานในอีสานของเราค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะคุณอนัญญาคะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่อีสานบ้านเราก่อนเลยนะคะสำหรับภาวะความต้องการแรงงานของภาคอีสานนะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลการให้บริการของสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั้งสิ้น 20 แห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายจ้างสถานประกอบการมีความต้องการแรงงานจำนวน 6,208 อัตรา จะเห็นว่าทั่วภาคนะคะมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผู้สมัครงานที่มาใช้บริการจัดหางานจังหวัด มีจำนวนมากถึง 7,236 คนเลยค่ะ และได้รับการบรรจุงานแล้วจำนวน 5,080 คนแล้วค่ะ
ค่ะ ในส่วนอุตสาหกรรมที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุด 5 อันดับแรก ได้แก่ อันดับที่ 1 ค่ะ การขายปลีกยกเว้นยานยนต์และจักรยานยนต์ 966 อัตรา รองลงมาก็เป็นการขายส่งยกเว้นยานยนต์และจักรยานยนต์ 728 อัตรา และอันดับที่ 3 คือการผลิตผลิตภัณฑ์อาหาร 539 อัตรา อันดับที่ 4 ค่ะ การขายส่งการขายปลีกการซ่อมแซมยานยนต์และจักรยานยนต์ 533 อัตราค่ะ และอันดับที่ 5 การบริหารราชการและการป้องกันประเทศ 435 อัตรา คุณผู้ชมอาจสงสัยค่ะว่าคืองานอะไร งานนี้ก็คือการสร้างงานของหน่วยงานภาครัฐให้แก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ทำงานในท้องถิ่นของตัวเองนั่นเองค่ะ ถ้าจำแนกตามประเภทอาชีพที่นายจ้างมีความต้องการแรงงานมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ พนักงานขายมาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ จำนวน 1,177 อัตรา รองลงมาก็คืออาชีพแรงงานด้านการประกอบ 918 อัตรา อันดับที่ 3 ก็คือตัวแทนจัดหาบริการทางธุรกิจจำนวน 844 อัตรา อันดับที่ 4 นะคะคือแรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์จำนวน 730 อัตรา และอันดับที่ 5 เป็นช่างเพชรพลอยค่ะจำนวน 536 อัตราค่ะ คุณอนัญญาค่ะ
นอกจากนี้เราพบว่านายจ้างสถานประกอบการในภาคอีสานเนี่ยมีความต้องการแรงงานที่มีอายุระหว่าง 18-24 ปีมากที่สุดจำนวน 2,248 อัตรา คิดเป็นร้อยละ 36.21 รองลงมาอายุระหว่าง 25-29 ปีจำนวน 1,670 อัตรา คิดเป็นร้อยละ 26.90 และอายุระหว่าง 30-39 ปีจำนวน 1,136 อัตรา ในส่วนของภาคอีสานนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะคุณณัฐนินสา คราวนี้เรามาช่วยกันเฉลย 5 อาชีพที่มาแรงในยุค New Normal กันนะคะ
ค่ะ จากข้อมูลการสำรวจของบริษัท Manpower Group ประเทศไทยนะคะ พบว่า 5 อาชีพที่มาแรงในยุค New Normal มีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นั้นก็คือ ฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระทั้งหลายนั่นเองค่ะ หลายๆ องค์กรได้ปรับรูปแบบการทำงานแบบ Work from Home ทำให้หลายๆ คนเริ่มมองหางานฟรีแลนซ์ต่างๆ เพื่อเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ขึ้นอีกทาง รองลงมาคือ Delivery Man หรือว่าพนักงานขนส่ง นับว่าเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มดังกล่าวมีการเติบโตอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะการรองรับซื้อสินค้าออนไลน์ การสั่งอาหาร ซึ่งเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่มีการควบคุมการเข้าและเปิดปิดร้านค้า รวมถึงห้างสรรพสินค้าในหลายพื้นที่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ และเราก็จะเห็นสีเขียว สีส้ม สีชมพู และอีกหลายๆสีวิ่งกันเต็มท้องถนนเลยล่ะค่ะ
ค่ะ มาต่อที่อันดับ 3 เลยนะคะ คืออาชีพค้าขายออนไลน์หรือ e-commerce นับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยมในช่วงโควิด -19 สามารถขายผ่านช่องทางที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram และ LINE ถือว่าเป็นช่องทางในการซื้อสินค้า โดยไม่ต้องไปถึงร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้า ว่าแต่ว่าในสำนักงานเราก็เห็น Delivery Man มาส่งอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อันดับที่ 4 คือหมอและพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ถือว่ามีความสำคัญในฐานะผู้ที่ให้การรักษา และดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งพยาบาลก็นับว่าเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะในขณะนี้โรงพยาบาลหลายๆแห่งทั่วประเทศกำลังประสบกับภาวะบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอ เพราะมีจำนวนคนไข้ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ และอันดับที่ 5 นะคะ นักการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะในการสื่อสารทางการตลาด โดยเฉพาะการสื่อสารในช่วงการแพร่ระบาดที่ต้องสื่อสารด้วยความเข้าใจและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยวิธีต่างๆเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม จากที่เราทั้งสองได้นำเสนอข้อมูลไปทั้งยุคดิจิทัลและยุค New Normal นั้นทำให้เราต้องปรับการใช้ชีวิตไปไม่น้อยเลย แต่ดิฉันก็เชื่อว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถของคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะ และที่แน่ๆ ขอให้คุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมการ์ดไม่ตก เพราะโควิด-19 ยังไม่มียารักษาค่ะ ดังนั้น ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรา ชาวศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ค่ะสำหรับESAN LMI REPORT ตอนที่ 5 ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ตอนหน้าทุกวันอังคาร เวลา 10 นาฬิกาในสัปดาห์ที่ 2 และ 4 ของเดือนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ